สวัสดีค่ะ โอ้ยคิดถึง <laughs> พี่ยาย่าไม่ได้มาหลายวัน ไม่ได้หายไปไหนกับพี่น้อง ไม่ได้หายไปไหนค่ะ เป็นไข้หวัดค่ะพี่น้อง <laughs> ไม่มีเสียง
อายุมั่นขวัญยืน อายุยืน
เป็นหมื่นหมื่นปี
ขอให้สิ่งดีๆ จงเข้ามาให้เรามากมาย
สวัสดีค่ะทุกคน
ขอให้สมหวังดังความหวังที่เราตั้งใจ ความมาให้ได้ปียิ่งใหญ่เป็นปีของเรา
ฟังเพลงนี้แล้วดีอ่ะ เราต้องฟังแต่สิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์อ่ะ
สิ่งนี้หัวใจจะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวย ปีนี้ปีของเรา ทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป เฮ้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  ปีนี้ปีของเราเข้าเป่าในทุกประตู
สวัสดีค่ะ มากินกาแฟกันค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะ
ปีใหญ่
ถ้าเราเลิก สิ่งนี้ได้นะคะ ชีวิตของเราดีขึ้นแน่นอน
ไม่แค่แล้วฉันต้องรู้
ขอเวลาสักครู่
เจียยุอีซินนี้หัวใจ
สิ่งนี้ผู้ใช้
งานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงเฮงรวยรวยโชคหนุนบุญช่วยรวยกันทุกคนไม่เงินไม่ทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันล้นฝั่งมั่งมีล้นพ้นนอนหลับได้ทองตื่นมาหายจนเพียง จงรวยทุกคน ปีนี้ปีของเรา รวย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 
เพลงเพราะมากค่ะทุกคนค่ะ ฟังแล้วนะคะ ถ้าเราอินฟินกับเพลงนะคะ เราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแมวมากินกาแฟ หายไปนานพี่ยาย่าไม่ได้หายไปไหนค่ะพี่น้อง เป็นไข้หวัดค่ะบ่สามารถออกมาได้ ย่านคนติดน้ำเวลาเบาน้ำลายกระเด็นหมู่ก็สิติดก็เลยบ่ออกมา สวัสดีค่ะบอสครูเจน สวัสดีค่ะ
ทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวย
ขอให้รวยๆทุกคนค่ะ
เรา ทุกอย่างต้องไปได้สวย
รากาแฟกับทุกคนค่ะ Good morning everyone นะคะ ตอนเช้านะคะวันนี้ที่ประเทศอังกฤษนะคะ <laughs> พี่ยายาบ่ได้ออกมา 2-3 มือเพราะว่าพี่ยายาเป็นหวัดค่ะ คันออกมาก็สิย่านหมู่ติดน้ำก็เลยบ่ออกมา
จะจับอะไรก็ดี
วันนี้นะคะเราจะมา
แค่แล้วฉันต้อง
ทิ้ง3สิ่งนี้นะคะ แล้วเราก็จะมีชีวิตดีขึ้น
สิ่งนี้หัวใจงานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชคหนุนบุญช่วยรวยกันทุกคนไม่เงินไม่ทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันล้นฝั่งมั่งมีล้นพ้นนอนหลับได้ทองตื่นมาหายจน
ขอกินกาแฟก่อนค่ะพี่น้อง กาแฟตอนเช้าค่ะ อร่อยมาก
ปีนี้ปีของเรา เข้าเป่าในทุกประตูทั้งรวยล้นลูดูปูดู
ฟังเพลงเพราะๆกินกาแฟถ้วยโปรดของเราเนี่ยมันมีความสุขมากเลยนะความสุขมันไม่ต้องมีอะไรแพงๆทุกคนคะ39 บาทแก้วเดียว
ไม่แค่แล้วฉันต้องรวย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 
เที่ยวได้ทั้งวัน โอ้ from เกาหลี โอเคพี่น้องจบแล้วจบไว้ให้ ขออนุญาตปิดนะคะขออนุญาตปิดเพลงค่ะทุกคนค่ะนะ พี่อยากขออนุญาตแชร์เจ้าของแป๊บหนึ่งเข่ากลุ่มค่ะพี่น้อง มีอยู่เท่านี้ล่ะโทรศัพท์ <laughs> เราก็ต้องช่วยตัวเองค่ะ นะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคน เพราะว่าถ้าใครได้ดูนะคะชีวิตเขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะคะใครจะไปรู้ นะคะขอแชร์แบ่งปันสิ่งดีๆก่อนเนาะสิ่งดีๆเราก็แชร์สิ่งไหนไม่ดีเราก็อย่าไปจำอย่าไปแชร์อย่าไปยึด ถ้าเราเอาความรู้สึกเราไปไว้ตรงไหนนะคะ เราก็เท่ากับเราเอาพลังงานของเราทั้งหมดอะไปให้พลังงานสิ่งนั้นนะคะโอเคบอพี่น้องแมว นะคะ สวัสดีค่ะ นะคะพี่ยาย่าจากประเทศอังกฤษค่ะวันนี้ก็มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับน้องๆทุกคนเช่นเคยนะคะ ไม่ได้หนีไปไหนนะคะคิดถึงทุกคนเนาะ นะคะสวัสดีค่ะลุงสวัสดีค่ะนะคะทักทายได้เด้อพ่อแม่พี่น้องแมว <laughs> พี่ยาย่าบอกกัดค่ะกินยาแล้ว วันนี้นะคะ3สิ่งนี้นะคะที่เราเลิกแล้วเราจะมีชีวิตดีขึ้นถ้าเราทิ้ง3สิ่งนี้ได้เราจะมีชีวิตดีขึ้นค่ะทุกคนค่ะคนที่เขาคิดบวกทำไมเขาถึงเป็นคนฉลาดคนที่คิดบวกเขาเป็นคนฉลาดเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าคิดบวกคิดดีนะคะมันก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเขาไงเขารู้ว่า การที่เขาคิดบวกอ่ะมันจะทำให้เขามีความคิดสร้างสรรค์มีสิ่งดีๆเข้ามาได้นะคะในชีวิตของเขานะคะ3สิ่งที่เราควรจะทิ้งถ้าเราทิ้ง3สิ่งนี้ได้นะคะชีวิตของเราไฉไลแน่นอนชีวิตของเราดีขึ้นแน่นอนค่ะ1เลย นะคะเลิกอารมณ์เสีย นะคะเลิกอารมณ์เสียทุกชนิดหงุดหงิดขี้งอนนะคะขี้โมโหขี้เหวี่ยงขี้วีนทั้งหลายนะคะเลิกให้หมดเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณวิลาวันนะคะเลิกให้หมดเลยค่ะทุกคนขานะคะเพราะมันจะทำให้ชีวิตของเราอะไม่ไปไหน เพราะถ้าเราโกรธเราอารมณ์เสียหงุดหงิดหัวเสียใช่ไหมคะเราก็จะไม่มีความคิดน่ะด้านดีหรือความคิดที่มันสร้างสรรค์ออกมาไม่ว่าเราเจออะไรก็แล้วแต่ความคิดมันจะตันกับพี่น้องคะความคิดมันจะคิดไม่ออกถ้าเราหงุดหงิดหัวเสียอารมณ์เสียเพราะฉะนั้นถ้าเราปรับความรู้สึกได้ไวเท่าไหร่นะคะมีสติไวเท่าไหร่ดึงตัวเองกลับมาให้ไวเท่าไหร่เราจะมีความคิดดีๆโอกาสดีๆสิ่งดีๆตามมาให้กับเราแน่นอนค่ะทุกคนค่ะเลิกอารมณ์เสียเลิกหงุดหงิดหัวเสียขี้บ่นขี้โมโหขี้วินทั้งหลายค่ะ พวกนี้นะคะมันไม่นำพาชีวิตของเราให้เจริญเลยนะคะและก็ทิ้งนะคะเลิกทิ้งสิ่งที่สองเลยนะคะก็คือ เลิกทุกข์ค่ะทุกคนค่ะนะคะทุกคนทำไมถึงอมทุกข์ไว้ทุกข์มันไม่ให้สิ่งดีๆกับเราเลยสวัสดีค่ะคุณสาวิตรีสวัสดีค่ะนะคะการที่เรา อมทุกข์ หรือเรา ยึดทุกข์ไว้กับเรานะคะไม่ว่าจะทุกข์จากอดีตจากปัจจุบันหรือทุกข์กังวลเรื่องอนาคตมันจะทำให้ฉุดรั้งนะคะความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตเราขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะนะคะมันจะนะคะหยุดยั้งความเจริญนะคะรุ่งเรืองของชีวิตเราเพราะว่าเรายึดติดกับความทุกข์ บางคนค่ะพี่น้องคะนะคะ คือทุกข์หนักมากนะคะคนเขามาว่าเราเขามาว่าเราตั้งแต่ปีมะโวนะเขามาว่าเรานะเป็นคนไม่ดีโน่นนี่นั่นนะคะตั้งแต่ปีมะโวเราก็เก็บมาคิดจนถึงปัจจุบันนะคะไม่ยอมทิ้งไปไหนทั้งๆที่คนที่เขาว่าเราเขาลืมไปแล้วบางครั้งคอมเมนต์บางคนมาคอมเมนต์ไม่ดีกับเราเราก็ไปอ่านแต่คอมเมนต์ที่มันแย่ๆแต่คอมเมนต์ที่คนอื่นคอมเมนต์ดีๆเรามองไม่เห็นเรามองเห็นแต่ ข้อผิดพลาดหรือสิ่งที่มันไม่นำพาชีวิตของเราให้เจริญคือเราไปให้กับความทุกข์กับสิ่งนั้นมันก็ฉุดกำลังเราให้หมดไปเราก็จะอ่อนเพลียหมดแรงหมดพลัง ทำไมเราถึงไม่มีพลังที่จะไปต่อได้เพราะเราอมทุกข์กับพี่น้องคะอย่าถือทุกข์ค่ะปล่อยวางนะคะอันไหนที่มันเกิดแล้วเราก็ปล่อยมันไปมันคืออดีตนะคะอนาคตยังมาไม่ถึงไม่ต้องไปวิกลจริตไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นจังใดชีวิตข้างหน้าโน่นนี่นั้นไม่ต้องไปคิดค่ะคิดถึงตอนนี้เราอยู่ตอนนี้ทำตอนนี้ให้มีความสุขนะคะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขถ้าเมื่อไหร่ที่เราอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้นะคะมันจะเป็นกุญแจเปิดไขทุกสิ่งทุกอย่างให้กับชีวิตเรานะคะเมื่อไหร่ที่เรานะคะปล่อยทุกข์ทิ้งไป ความสุขเข้ามาแทนที่มันก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาโอกาสดีๆคนดีๆสิ่งดีๆเงินทองทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะสิ่งไหนที่เราปรารถนาถ้าเรามีความสุขนะคะเราก็จะดึงดูดได้เพราะคลื่นความสุขสามารถที่จะดึงดูดได้คลื่นความทุกข์เป็นคลื่นที่ต่ำมากไม่มีพลังไม่สามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราได้แต่ดึงดูดได้นะดึงดูดตรงกันข้าม นะคะความทุกข์ดึงดูดทุกข์ความสุขดึงดูดความสุขความเศร้าดึงดูดความเศร้า ความเหลือเฟือดึงดูดความเหลือเฟือค่ะทุกคนคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราไปให้พลังกับสิ่งไหนนะคะ ถ้าเราเอาพลังไปให้กับสิ่งไหนจิตของเราจะอยู่ที่นั่นโฟกัสที่นั่นสิ่งนั้นจะเกิดพลังและเกิดขึ้นถ้าคุณเอานะคะจิตของคุณไปไว้กับความทุกข์แสดงว่าคุณชอบความทุกข์คุณก็จะให้พลังกับความทุกข์ความทุกข์ของคุณมันก็จะขยายแผ่ขยายไปนะคะ ออกไปทั่วจักรวาลสิ่งไหนที่ทำให้คุณเกิดทุกข์ได้เขาก็จะส่งมาให้คุณเพราะเขาไม่รู้ว่าคุณปรารถนาอะไร แต่คุณบอกว่าคุณปรารถนาเงินทองปรารถนาความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต แต่คุณส่งขึ้นผิดไปค่ะพี่น้องส่งผิดค่ะ คุณส่งขึ้นผิดไปนะคะคุณส่งขึ้นความทุกข์ไปคุณก็จะสะท้อนกลับนะคะก็เหมือนกับคุณไปถ่ายเอกสารค่ะพี่น้องคะไปถ่ายเครื่องเอกสารไปถ่ายเอกสารเอาเนี่ยเอาบัตรประชาชนไปถ่าย มันก็ได้สำเนาแบบเดียวกันเป๊ะเหมือนกันคุณส่งความทุกข์ออกไปมันก็สำเนาความทุกข์กลับมาแต่มันอาจจะเป็นคนละเรื่องมันอาจจะไม่เหมือนกับเรื่องที่เราคิดบางทีรถเสียอย่างเงี้ย บางทีทำให้เราเกิดโน่นนี่นั่นนะน้ำไม่ไหลนะแอร์เสียอย่างเงี้ยมันจะเกิดลักษณะนี้นะคะก็คือเราดึงดูดสิ่งไหนเราก็จะได้สิ่งนั้นนะคะนั่นคือเหมือนกับเป็นมุมแมลงนะคว้างไปมันก็จะสะท้อนกลับมาหาเรานะคะง่ายๆเลยเหมือนกับคุณไปส่องกระจกนะคุณเห็นแบบไหนก็จะแบบนั้นมันก็จะกลับมาหาเรานะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายเลยค่ะทุกคนคะ3เลิกนะคะก็คือเลิกคิดถึงอดีต เลิกคิดถึงอดีตถ้าคุณเลิกคิดถึงอดีตได้นะคะคุณจะมี ปัจจุบันที่ดีนะคะพอปัจจุบันดีอนาคตของคุณมันก็จะไฉไลอนาคตมันก็จะดีตามเมื่อไหร่ที่คุณยึดติดกับอดีตนะคะคุณไม่สามารถที่จะก้าวนะคะปัจจุบันของคุณก็ก้าวออกไปยากเลยค่ะทุกคนคะเหมือนกับคุณถอยหลังนะคะคุณสังเกตไหมถ้าคุณคิดถึงอดีตเหมือนกับคุณถอยหลังอะถอยหลังถอยหลังนะคะความพัฒนาในชีวิตของคุณมันไม่ก้าวหน้าเลยนะคะนั่นเหมือนกันเราต้องทิ้งอดีตอย่าไปจดจำบางคน แฟนนะคะเลิกกันกับแฟน มาเป็น10 ปีก็ยังพูดถึงอยู่นั่นแหละว่าโอ้ยแฟนเก่าฉันโน่นนี่นั่นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะบางคนนะคะบางคน อุ้ยเมื่อก่อนเนี่ยฉันรวยมากฉันมีบ้าน3หลัง4หลัง5หลังพูดไปอันนั้นคือเมื่อก่อนนะคะมันผ่านไปแล้วแม้แต่1วินาทีอ่ะถ้ามันผ่านไปแล้วมันก็คืออดีตกับทุกคนค่ะอย่าเอามาพูดเพราะเราไม่สามารถย้อนกลับไปเอาคืนได้เรามีหน้าที่ทำปัจจุบันของเราให้ดีที่สุดเมื่อไหร่ที่ปัจจุบันของเราดีอนาคตของเราดีนะคะมันก็จะดีไปหมดเลยถ้าเราไปมัวจดจำอยู่กับอดีตที่มันไม่นำพาชีวิตของเราให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ เราก็เหมือนกับเอาโซ่ตรวนน่ะมาคล้องคอตัวเองไว้ไม่ให้เราไปไหนสักที เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะอยากดึงดูดเงินดึงดูดทองอยากดึงดูดความโชคดีอยากมีแฟนดีอยากมีความรักดีนะคะสมหวังในสิ่งที่เราปรารถนาอยากประสบความสำเร็จนะคะให้ทิ้งอดีตให้หมดนะคะอดีตที่มันไม่นำพาชีวิตของเรานะคะให้เราจดจำแต่ memory ที่มัน มีความสุข สิ่งไหนที่มีความสุขให้เราจดจำนะ คนนั้นคนนี้เคยทำสิ่งดีๆให้เราเราจดจำสิ่งดีเขาไว้นะคะจดจำสิ่งดีๆ memory ดีๆไว้ให้เราเก็บความสุขนะ เหมือนเราเก็บเหรียญทองความสุขนะคะเมื่อไหร่ความสุขเกิดเหมือนกับเราได้เหรียญทองใส่ในกระเป๋าอย่างเงี้ยนะเราก็ทิ้งอดีตไปนะคะ เพื่อนของเราคนนี้นะเขานิสัยดีตรงไหนเราก็เก็บความดีของเขาอย่าไปคิดถึงสิ่งไม่ดีให้เรามองข้ามถ้าเราอยากมีความสุขอยากดึงดูดสิ่งดีๆให้เรามองข้ามสิ่งไม่ดีของคนอื่นให้เรามองหาแต่สิ่งดีในตัวคนอื่นและในตัวเราเองค่ะทุกคนค่ะนะคะอดีตนะคะเป็นสิ่งที่นะคะเกิดมาแล้ว อย่าไปขุดคุยนะคะอย่าไปจดจำ สิ่งไหนที่เราเคยพลาดพลั้งมาแล้วก็ทิ้งมันไปเริ่มต้นใหม่ค่ะทุกคนคะชีวิตของเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอชีวิตของเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะเพราะฉะนั้นอย่ายึดติดกับอดีตนะคะเพราะเราจะต้องทำปัจจุบันของเราให้มันดีนะคะทำปัจจุบันของเราให้มันดีชีวิตเราก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะอย่ายึดติดมันทิ้งมันไปนะคะเลิก เลิกอดีตให้หมดเลยเอาแต่สิ่งที่มันจดจำมาใส่ใจเรานะคะจงคิดแต่สิ่งที่มันเพิ่มพลังให้กับตัวเราเองนะคะเปิดรับความมั่งคั่งอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขอนุญาตให้ตัวเองเริ่มต้นใหม่นะคะอนุญาตให้ตัวเองเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะเบิกบานอารมณ์ดีอยู่ในคลื่นหนึ่งเพื่อต้อนรับสิ่งดีๆข่าวดีโอกาสดีเงินทองไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่เราปรารถนานะคะมันจะเกิดผลก็ต่อเมื่อเราอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขอนุญาตให้ตัวเอง มีความสุขประสบความสำเร็จนะคะอย่านะคะกักขังตัวเองนะคะอย่ากักขังตัวเองไว้กับความทุกข์นะคะเราเกิดมาชาติหนึ่งเราเกิดมานะคะเราต้องทำตัวเราให้มีความสุขอันไหนที่ทำให้เราเกิดทุกข์ทิ้งมันไป นะคะไม่รับทุกข์รับแต่ความสุขนะคะเราเป็นเจ้าของชีวิตของเราเองคนอื่นนะคะไม่ใช่เจ้าชีวิตของเราเราเป็นเจ้าชีวิตของเรานะคะเราเป็นผู้เลือก เราเป็นผู้เลือกเราเลือกอนาคตของเราไม่ใช่คนนี้มากำหนดอนาคตของเราไม่ใช่คนนั้นมากำหนดอนาคตของเราเราเป็นผู้เลือกอนาคตของเรานะอนาคตของเราจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ความรู้สึกของเรา อยู่ที่อารมณ์ของเรา และอยู่ที่ความสุขของเราเมื่อไหร่ที่เราอนุญาตให้เรามีความสุขอารมณ์ดีเบิกบาน สิ่งดีๆก็จะตามมานะคะชีวิตของเรามันก็จะเจริญขึ้นเจริญขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่มันไม่นำพาให้ชีวิตของเรามันไม่ได้ทำให้เราไปต่อมันทำให้เราหมดพลังไม่มีความสุขนะคะเราเลิกมันให้หมดทิ้งมันไปไม่ต้องจดจำอนุญาตให้ตัวเองเริ่มต้นใหม่ค่ะทุกคนค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ยาย่าก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้จ้าไปแล้วพี่น้อง บาย